สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนดอกนี้นะคะ ไม่มีแพทนะคะ เพราะว่า เพราะว่าไปดูเสื้อของเพื่อนๆมาแล้วก็เห็นลายสวย ก็เลยจะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้ถักแล้วมันเหมือนต่อดอก เหมือนเป็นลายไทยเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราตั้ง เราตั้งมุมให้ให้ให้ลงมาอยู่ด้านล่างด้านบนนะคะ อย่างนี้นะคะ ตั้ง ตั้งแบบนี้นะคะ ลายจะเหมือนลายไทย ถักเสื้อออกมาสวย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ด้ายในการถักวันนี้เราจะใช้ซัมเมอร์เบอร์สิบแปดนะคะ หรือใครจะใช้เบอร์สิบหกหรือเบอร์ยี่สิบก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วแต่ชอบรายละเอียดของมัน ถ้าเบอร์สิบหกก็จะละเอียดหน่อย ถ้าเบอร์ยี่สิบก็จะดอกจะใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้เราจะมาใช้เบอร์สิบแปด แล้วก็เข็มเบอร์ เบอร์สอง หรือ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร นะคะ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร หรือเบอร์สอง เรามาเริ่มกันเลย แล้วก็คล้องไหมเข้าไปในเข็มก่อน แล้วก็ถักโซ่แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็แทงไปที่โซ่ที่หนึ่ง คล้องให้เป็นวงกลม ดึงไหมลอดห่วงออกมาเลยนะคะ ลอดห่วงออกมาเลย แล้วก็ขึ้นต้นโซ่สามเท่ากับพอหนึ่งคอ แล้วบวกอีกหนึ่งเป็นสี่นะคะ เป็น แล้วก็ถักพอหนึ่งคอพันหนึ่งครั้ง แทงลงไปในช่องวงกลม ดึงขึ้นมา ปลดสอง แล้วก็ปลดสอง ก็จะเรียกว่าพอหนึ่งคอนะคะ เราก็จะถักพอหนึ่งคอทั้งหมดสิบหก ครั้งรวมโซ่ด้วยนะคะ ถักพอหนึ่งคอสิบห้าครั้งรวมโซ่ด้วยเป็นสิบหก แต่ละแต่ละหลักเราจะมีโซ่หนึ่งขั้นนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอ พันหนึ่งครั้งแทงลงไป ดึงขึ้นมาปลดสอง ปลดสองนะคะ อันนี้ได้สามหลักแล้วนะคะ เราก็ถักไปหลักที่สี่ โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่ห้า โซ่หนึ่ง หลักที่หก โซ่หนึ่ง หลักที่เจ็ด โซ่หนึ่ง หลักที่แปด เทคนิคในการทำนะคะ สิบหก ครึ่งหนึ่งก็เก้าใช่ไหมคะ เออ หก แปด แปด สอง สิบหก ครึ่งหนึ่งสิบหก เราถักได้แปดช่อ แปดหลักแล้วเราก็มาดูว่าให้ได้ครึ่งหนึ่งของวงกลมนี้ อีกครึ่งเราก็จะได้อีกแปด งานจะออกมาสวยนะคะ อันนี้แปดเลยนะคะ อันนี้ก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีโซ่หนึ่งขั้นนะคะ อย่าลืม แล้วก็สิบหก แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ไปแทงตรงโซ่ที่สี่ โซ่ที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเหลือตรงนี้หนึ่งโซ่ แทงโซ่ที่สาม แทงลงไปแล้วก็ลอดห่วงออกมาเลยนะคะ ก็จะได้วงกลมทั้งหมดมีหลักสิบ สิบ เอ่อ สิบหกหลักนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ช่องที่หนึ่งนะคะ ลอดห่วงออกมา แล้วขึ้นต้นโซ่สาม เราจะถักพอหนึ่งคอสามครั้งรวบพร้อมกันทำเป็นเม็ดนะคะ แต่หลักแรกเราจะใช้เป็นโซ่ก่อนนะคะ เราต้องขึ้นโซ่สาม แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปในช่องเดิม ปลดสองแล้วพักไว้ แล้วก็พันอีกหนึ่งครั้ง แทงลงไปในช่องเดิม ปลดสองนะคะ แล้วก็ปลดให้เหลือสอง แล้วก็ปลดให้เหลือหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นหนึ่งเม็ด ต่อไปก็โซ่ห้า ทำเหมือนกันนะคะ พันครั้งที่หนึ่งนะคะ ลงไปในช่องที่สอง ช่องถัดไป ดึงขึ้นมาปลดสอง พันอีกหนึ่งครั้ง แทงลงไปดึงขึ้นมาปลดสอง พันอีกหนึ่งครั้ง ดึงขึ้นมา ปลดสอง ก็ครบสามครั้งแล้วนะคะ เราก็ปลดไปสามห่วงให้เหลือสองห่วง แล้วก็ปลดอีกสองห่วง ก็เหลือห่วงเดียว ต่อไปก็โซ่สามนะคะ เราจะทำโซ่ โซ่ห้าหนึ่งครั้ง โซ่สามสามครั้งนะคะ โซ่สามครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ทำเม็ดลงไป ครั้งที่หนึ่ง พันครั้งที่สอง ปลดสอง พันครั้งที่สาม ปลดสอง แล้วก็ปลดสาม แล้วก็ปลดสอง เราได้โซ่สามหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็โซ่สามครั้งที่สอง ในช่องถัดไป ก็ทำเม็ดไปทุกช่องเลยนะคะ สอง สาม ปลดสาม ปลดสอง โซ่สามได้สอง และอันนี้โซ่สามครั้งที่สาม ทำเม็ดเหมือนเดิม พันครั้งที่หนึ่ง ปลดสอง พันครั้งที่สอง ปลดสอง พันครั้งที่สาม ปลดสอง แล้วก็ปลดสาม แล้วก็ปลดสอง เราได้โซ่ห้าหนึ่งครั้ง โซ่สามหนึ่ง สอง สาม ครั้งนี้ก็จะเป็นโซ่ห้า โซ่ห้าก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ถักไปเหมือนเดิม อันนี้โซ่ห้าต่อไปก็โซ่สาม สามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ปลดสาม ปลดสอง เราได้โซ่ห้ามาหนึ่งครั้งแล้วนะคะ อันนี้โซ่ห้า อันนี้โซ่สามครั้งที่หนึ่ง โซ่สามครั้งที่สอง ลงไปในช่องถัดไป โซ่สามครั้งที่สาม พอโซ่สาม สามครั้งแล้วก็โซ่ห้า ก็ทำเม็ดเหมือนเดิมในช่องถัดไป แล้วก็โซ่สาม โซ่สามครั้งที่หนึ่ง โซ่สามครั้งที่สอง โซ่สามครั้งที่สาม แล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้าเสร็จแล้วก็โซ่สามครั้งที่หนึ่ง โซ่สามครั้งที่สอง อันนี้ก็จะมาชนรอบแล้วนะคะ ต่อไปก็โซ่สามครั้งที่สามก็มาชนรอบตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้เราต้องการที่จะให้ห่วง อยู่ตรงกลางช่องโซ่สาม แล้วก็ทำแค่โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอพันหนึ่งครั้งลงไปที่ เม็ดแรกนะคะ ที่ปลายเม็ดแรก แล้วก็ทำพอหนึ่งคอปลดสองปลดสอง ห่วงก็จะอยู่ตรงกลางช่องโซ่สาม แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะในช่องโซ่ห้าเราก็พันเห็กพันหัวเข็มพอหนึ่งคอลงไป ห้าครั้งนะคะครั้งที่หนึ่ง พอหนึ่งคอพันหัวเข็มหนึ่งครั้งปลดสอง ปลดสองครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า เสร็จแล้วก็โซ่ห้า พอหนึ่งคออีกห้าครั้งในช่องเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วไปคอทอในช่องโซ่สาม แล้วก็โซ่สาม คอทอในช่องถัดไป โซ่สาม คอทอในช่องถัดไป โซ่สามก็จะเหลือสองช่อง ต่อไปจะเป็นโซ่ อันนี้เป็นโซ่ห้าแล้วก็ถักพอหนึ่งคอห้าครั้งแบบนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะจนชนรอบนะคะแต่ทีนี้เราจะต่อดอกนะคะ ดอกแรกเราจะต่อมุมที่หนึ่งแล้วก็ต่อเกี่ยวตรงโซ่สามสองครั้ง แล้วก็มามุมที่สองนะคะดอกนี้ก็เหมือนกันก็เกี่ยวมุมที่หนึ่ง แล้วก็เกี่ยวโซ่สามสองครั้งแล้วก็มามุมที่สองแล้วก็มาชนรอบไปเลยแต่นี้ดอกนี้เราจะต้องต่อ หนึ่งมุมสองมุมสามมุมนะคะ ต่อสามมุมเราก็ เว้นไว้สามมุมอันนี้เรามุมที่สี่แล้วก็ มุมที่สามเราก็ เอาขึ้นมุมที่หนึ่งแล้วก็ทำพอหนึ่งคอห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะว่ามีมีสี่มุมนะคะเราถักไปหนึ่งมุมแล้วก็เหลือสามมุมสามมุมก็มาต่อหนึ่งสองสามนี่นะคะ พอพอหนึ่งคอห้าครั้งแล้วก็โซ่ห้าเราใช้โซ่สองนะคะเพื่อที่จะมาเกี่ยว เราก็หันหลังชนกัน แทงลงไปตรงโซ่ที่สามนะคะลงลงไปในโซ่เลยนะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมาเลย ตรงมุมเราจะเกี่ยวแบบนี้นะคะแทงลงไปในโซ่แล้วก็ ลอดห่วงออกมาเสร็จแล้วก็โซ่อีกสอง ก็รวมเป็นห้านะคะ แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอห้าครั้งในช่องเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาคอทอในช่องถัดไป แล้วตอนนี้เราก็จะเกี่ยวอีกนะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำแค่โซ่หนึ่ง แล้วก็มาเกี่ยวในช่องโซ่สาม ช่องที่หนึ่ง ใช้คอทอ คอทอ วัก อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง คอทอหรือตัว X นะคะ ก็มาคอทอ ที่ช่องเดิมนะคะ ที่ที่ดอกบน คือแทงลงไปดึงขึ้นมาเป็นสองเส้น แล้วก็ปลด ให้เหลือหนึ่งนี่นะคะ ช่องต่อไปก็โซ่หนึ่งเหมือนกัน เพราะเราจะต้องเกี่ยว เราก็ไปเกี่ยวใน ช่องถัดไปของดอกหลัง คอทอหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มาคอทอที่ช่องโซ่สามถัดไปของดอกแรก แล้วตรงนี้จะเป็นโซ่ห้า แล้วก็ถักพอหนึ่งคอไปห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราต้องโซ่ห้าใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้โซ่แค่สอง แล้วก็ไปเกี่ยวตรงที่เขาเกี่ยวอยู่แล้วนะคะ จะเห็นเป็นรูนี่นะคะ จะเห็นเป็นรูนี่ เราก็แทงลงไปตรงรูเลย ลอดห่วงออกไปเลยนะคะ ลอดห่วงออกมา แล้วก็โซ่อีกสอง แล้วก็กลับมาทำพอหนึ่งคอห้าหลัก ในช่องโซ่เดิมนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ก็มาขอทอในช่องโซ่สามถัดไป และมุมนี้เราก็จะเกี่ยวอีก แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งก็มาเกี่ยวตรงช่องโซ่สาม ช่องแรกของดอกหลังนะคะ คอทอลงไปนะคะ คอทอ แล้วก็โซ่หนึ่งกลับมาคอทอชิ้นหน้า ที่ช่องโซ่สาม แล้วก็โซ่หนึ่ง ไปคอทอที่ช่องโซ่สามของดอกหลัง แล้วก็โซ่หนึ่งกลับมาคอทอที่ดอกหน้าตรงช่องโซ่สาม แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอห้าครั้งตรงช่องโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สอง ตรงมุมเราจะใช้เกี่ยวที่โซ่นะคะ ไม่ใช้คอทอนะคะ แทงลงไปตรงโซ่ที่สามนะคะ ให้ ด้านอยู่ด้านล่างหนึ่งห่วงนะคะ ข้างบนจะมีสองเส้น ข้างล่างจะเหลือเส้นเดียว แทงลงไปดึงลงไปลึกๆเลยนะคะ แทงลงไปให้มิดเลยนะคะ มันจะได้เป็นช่องให้เราเห็นชัดนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ลอดห่วงออกมาเลย เราก็จะเห็นเป็นช่องนี้นะคะ ช่องเพื่อที่ต่อครั้งต่อไปจะได้แทงตรงช่องตรงนี้พอดีนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาถักพอหนึ่งคอห้าครั้ง ที่ดอกเดิม ดอกบน สาม สี่ ห้า อันนี้เราเกี่ยวครบหมดแล้วนะคะ เกี่ยวมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ถักเหมือนเดิม คือคอทอลงไปในช่องถัดไป แล้วก็โซ่สาม คอทอลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่สาม ก็มาชนรอบตรงพอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ หลักแรก ดึงลอดห่วงออกไปเลย แล้วก็ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดเชือก นะคะ แล้วเราก็พลิกไปด้านหลังเพื่อที่จะซ่อนด้ายนะคะ ด้ายที่เราตัดไว้มันเหลือยาว เราไม่ต้องตัดให้เยอะมากนะคะ ประมาณสองเซนก็พอ เราก็แทงลงไป นี่นะคะ แทงลงไปที่จุดเดิมที่เราจบนะคะ ดึงไหมกลับมาทางด้านหลัง ดึงให้มันสนิทให้มันเนียนนะคะ ดึงให้แน่นเลย เสร็จแล้วเราก็สอด สอดเข็มเข้าไปในช่อง ดันเข็มให้สุดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นช่องใหญ่ๆ ให้เราดึงไหมออกมาได้ง่ายๆ แล้วก็ดึงไหมออกมานะคะ ไม่ต้องให้ ให้เชือกโผล่นะคะ ให้ซ่อนอยู่ในนี้เลย ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เราก็ต่อครบสี่ดอกแล้วนะคะ ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าวางเป็นแบบนี้ก็จะเป็น ดอกปกตินะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราเอียงมุมลงมาอยู่ด้านล่างนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเหมือนผ้าลายไทย ดูไกลแล้วจะเหมือนผ้าลายไทย ก็จะเหมือนตัวนี้นะคะ จะดูเป็นลายไทย ถักเป็นเสื้อสวยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม YouTube ของ Jim Handmade เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ